เกี่ยวข้องกับอะไรคะเนินเขา งั้น ทำข้อสอบสมมุติได้เลยไม่รู้ตัวนี้ช่วยแล้วจริงไหม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเกิดโดยใครคะคนคนที่ต้องการฟืน คนที่ต้องการฟืนต้องไปอะไรคะตัดต้นไม้ทำลายป่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องการตัดต้นไม้ทำลายป่าเนี่ยทิ้งให้ เนินเขาเนี่ยทำไมคะ ว่างเปล่าก็คือหัวโล้นได้ไหม ครูดาวแบร์หัวโล้นได้ไหมคะแล้วว่างเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตอบคำว่าอะไรคะการตัดต้นไม้ทำลายป่าใช่ไม่ใช่ นี่ดูสิคะตัวไหนเกี่ยวข้องกับป่า forest นั้นนี่ไงคะ deforestation การตัดต้นไม้ต้นไม้ทำลายป่า เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึงตอบคำว่าอะไรคะ deforestation เห็นยัง นี่คะ bare แปลว่าว่างเปล่าแต่ว่างเปล่าแบบโอ้โหโล่งโล่งเตียนเลยค่ะ โอเคนะคะนี่คือเห็นไหมคะประธานเอกพจน์กริยาเอกพจน์ has left นี่ได้กฎ grammar แล้ว เห็นไหมคะ leave บวกนามบวก adjective นี่ไงคะ adjective หน้า and เป็น adjective หลัง and เป็นอะไรด้วย adjective ด้วยนี่คือโครงสร้าง ในโรงเรียนนักเรียนจะเรียนเรื่องของ adjective complement แต่เราไม่ต้องไปจำชื่อเลยค่ะเรารู้แต่ว่าโครงสร้างของมันตรงนี้จะต้องเป็นอะไรคะ adjective หลายคนบอกว่าคำขยาย verb เป็น adverb คำขยาย verb เป็น adverb หลายคนไปเติมตรงนี้เป็น adverb ซึ่งพลาด leave บวก noun บวก adjective เนี่ย เห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่เราได้จากการอ่านเวลานักเรียนทำข้อสอบอ่าน reading comprehension เดาดึงให้เป็นต่อไปข้อสอง ข้อสองครูถามว่าข้อสองประธานอยู่ไหน คอมมาไหม ประธานอยู่ไหนคะ water กริยาอยู่ไหน froze freeze froze frozen น้ำแข็งตัวแข็งตัวภายในไหนคะท่อน้ำ มีประธานมีกริยาแสดงว่ากริยาตัวนี้เป็นกริยาขยายจริงไหม แสดงว่าเป็นสาเหตุเอง เป็นสาเหตุให้มันจุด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 และระเบิดเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำมันแข็งตัวเพราะฉะนั้นท่อน้ำมันก็จะทำไมแล้วระเบิดค่ะขยายตัวจริงไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้อะไรแปลว่าขยาย อะไรแปลว่าขยายหนูบอกครูได้ไหมคะ เจอยังเจอยังตัวไหนแปลว่าขยายคะ expand ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบคำว่าอะไรคะ expand ที่แปลว่าขยาย เนี่ยค่ะ cause บวกนาม to do something to do something to แปลว่าเพื่อที่จะปั๊บตรงนี้ verb ช่องที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ verb หนึ่งหน้า and เป็น verb หนึ่งตรงนี้ก็เป็น verb หนึ่งด้วยเห็นไหมคะ ได้ไหม มาแล้วนะคะอ้าวต่อไปข้อ สาม ถามว่าข้อ สาม ประธานอยู่ไหน shelter กริยาอยู่ไหน are design หนูเห็นรูป passive voice ใช่ไม่ใช่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ passive voice ตัวตามหลังเป็นอะไรคะ to infinitive นี่ไงคะเพราะแน่นอนตรงนี้ต้องเติม verb ช่องที่ไหนคะ ช่องที่ หนึ่ง shelter เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อที่จะจุดจุดจุดความร้อนและ toxic fumes ลองดูซิ ออกแบบมาเพื่อทำไมความร้อน shelter เคยได้ยินคำว่า shelter ไหม เวลานักเรียนไปเข้าค่าย ค่ายลูกเสือค่ายเนตรนารี shelter ที่พักจริงไหมนะคะเพราะฉะนั้นที่พักเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อกันความร้อน ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นกันไว้ไม่ให้มันเข้ามา ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนึกสิคะ นาฬิกาเรากันน้ำ water resistance เพราะฉะนั้นกันเอาไว้ไม่ให้เข้ามา resist ใช่ไม่ใช่ เห็นยังคะงั้นตรงนี้เราจึงตอบคำว่าอะไรคะ resist เราได้ resist ทำหน้าที่เป็น verb นี่ไง to verb หนึ่ง to verb หนึ่ง passive voice ตามด้วย to verb หนึ่งจริงไหมคะ เห็นยังผ่านแล้วนะคะ ต่อมาข้อ สี่ครูถามว่าข้อ สี่ ประธานอยู่ไหน lack กริยาอยู่ไหน may verb หนึ่ง may verb หนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่าไอ้ lack เนี่ยอาจจะจุดจุดจุดถามว่ากรรมอยู่ที่ growth หรือกรรมอยู่ที่ children growth เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ apostrophe s นามตัวหลังสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นแปลนามตัวหลังขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าเนี่ยค่ะอาจจะจุดจุดจุดการเจริญเติบโตของเด็ก การเจริญเติบโตของเด็ก เพราะฉะนั้น lack lack ขาดแคลนขาดแคลนโปรตีนนะคะเพราะฉะนั้นโปรตีนไม่พอขาดแคลนโปรตีนเนี่ยอาจจะจุดจุดการเติบโตของเด็ก เพราะฉะนั้นเด็กไม่โตเพราะเด็กขาดอะไรคะโปรตีน เพราะฉะนั้นไอการขาดโปรตีนเนี่ยมันไปไปทำไม ไปทำไมคะ ไปทำไมคะ เราเหลือ verb อยู่ตัวหนึ่งคือคำว่า retard จำได้ไหมคะ retard แปลว่าทำให้ช้า เพราะฉะนั้นไปทำให้การเติบโตของเด็กเนี่ยทำไมคะ ช้าลง เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบคำว่า retard ใช่ไม่ใช่ และข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคอมมาไหมหน้าคอมมามีประธานมีกริยา คนเราได้รับได้รับงานและได้รับประสบการณ์นะคะนะข้างหลัง and มีประธานมีกริยานายจ้างก็เลยจ้างพวกเขาได้ เมื่อคนมีงานมีประสบการณ์นายจ้างก็เลยทำไมคะว่าจ้างเขาได้ครูทำข้อสอบแปล afford ไม่ได้ครูรู้ employ ว่าจ้าง employer นายจ้างไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้บอกว่าคนเรามีงานมีประสบการณ์ คนก็เลยทำไมคะคนก็เลยว่าจ้างเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้นนายจ้างก็สามารถทำไมได้ว่าจ้างเขาได้เพราะฉะนั้นยิ่งไปกว่านั้นมากไปกว่านั้นใช้คำว่าอะไรคะ in addition จำได้ไหม add แปลว่าเพิ่มแปลว่าเติม in addition เป็นตัวเชื่อมมากไปกว่านั้นยิ่งไปกว่านั้น และ in addition มีประธานมีกริยาตามหลังเห็นยังได้ไหมคะนี่คือสิ่งที่เราได้ตัวนี้ มีตัวหนึ่งที่แปลกไปจากเพื่อนเลย คือ in addition เป็นอะไรคะ เป็น conjunction เป็นตัวเชื่อม มีตัวหนึ่งที่แปลกไปจากเพื่อนคือ deforestation ทำหน้าที่เป็น noun ใช่ไหมคะ และมี สาม ตัวที่ไม่แปลก เพราะ สาม ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกันทำหน้าที่เป็นอะไรคะ verb ถามว่า verb ตัวไหนแปลว่าขยาย expand verb ตัวไหนแปลว่าต้านทานไม่ให้เข้ามา resist verb ตัวไหนแปลว่าทำให้ล่าช้าทำให้ช้า retard ได้นะคะ conjunction ตัวเชื่อมตัวไหนแปลว่ายิ่งไปกว่านั้นมากไปกว่านั้น นอกจากนั้น in addition แล้วนามตัวไหนแปลว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่า deforestation ได้นะนักเรียนจำได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูทวนศัพท์ต่างๆที่ได้มาจากในข้อสอบหมดแล้ว หมดหรือยังยังไม่หมด ครูพยายามทวนให้เท่าที่มีเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากลับมาดูที่เราค้างไว้นะคะ สิ่งที่ค้างไว้ก็คือบทสนทนาที่เราบอกว่าเราจะมาดูข้อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เอาละค่ะ เรามาดู ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันเลยนี่นะคะ เราบอกกันว่าในข้อ ยี่สิบสาม นั้นเราตอบคำว่าออกไหม หยุดแก้ตัวสักทีเถอะแก้ตัวอยู่เรื่อยเลย ไม่มีเวลาบ้างละ ตื่นงุ้นงี้บ้างละ แก้ตัวที่แอโรบิกทำไมคะ ไม่แพงเกินก็คนแน่นเกิน เห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่เขาแก้ตัว อะไรแปลว่าคำแก้ตัว excuse ยิ่งจะเห็นว่า excuse สองตัว excuse ตัวนี้เป็น verb แปลว่าขอโทษเราได้เห็นได้ยินบ่อยมากๆคือ excuse me เห็นไหมคะ แต่ excuse ตัวนี้เป็นนามแปลว่าคำแก้ตัว stop making excuse หยุดแก้ตัวสักทีเถอะ ก่อนที่เราจะไปต่อครูอยากให้นักเรียนดูคำว่า either or either or แปลว่าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือนั่นเอง หลัง either เป็นอะไร หลัง or เป็นนั่นคราวนี้หลัง either เป็น adjective นะคะ เพราะฉะนั้นสถานที่สถานที่มันทำไมคะ แพง สถานที่อะไรล่ะ สถานที่ซึ่งเสนอมีการเล่นแอโรบิกแพง หรือถ้าไม่แพงก็ทำไมคะ คนแน่น เพราะฉะนั้น expensive ก็ทำหน้าที่ขยายนาม crowded ก็ทำหน้าที่ขยายนามว่าสถานที่แพง สถานที่นั้นคนแน่น เห็นไหมคะคำขยายนามเรียกว่าอะไรคะ adjective เราจึงได้กฎ grammar ว่าหลัง either เป็น adjective หลัง or ต้องเป็นอะไรด้วย adjective ด้วยโอเคนะคะ สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนมองอีกตัวหนึ่งก็คือ apologize don't apologize ตัวนี้เป็น verb จริงไหมคะ และ apology ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ นาม ครูอยากให้นักเรียนจำตัวนี้ให้ได้ว่า ถ้าตำแหน่งที่แปลว่าขอโทษเป็น verb หนูต้องใช้คำว่าอะไรคะ apologize นะคะแต่ถ้าตำแหน่งที่แปลว่าขอโทษและทำหน้าที่เป็นนามหนูต้องใช้คำว่าอะไรคะ apology ต่างกันนะ ทั้งคู่เป็นขอโทษทั้งคู่เลยผ่านแล้ว นั่นคือข้อ ยี่สิบสาม ต่อไปมาดูข้อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เราดูนะคะ พอบอกบอกว่านั้นก็เปิดโทรทัศน์ดู channel channel ที่มีอะไรคะ Sport Channel Channel คือช่องช่องที่มีกีฬา แล้วก็ดู aerobics นั่นสังเกตดู aerobics ดู aerobics เห็นไหมคะทำการออกกำลังกายดู exercise ดู aerobics ที่หน้าทีวีสิไม่มีเคเบิลทีวีอีกนี่โอ้โหไอ้นั่นก็แก้ตัวไอ้นี่ก็แก้ตัวก็เลยทำไมคะมากเกินไปแล้วนะ เมื่อบอกมากเกินไปแล้วนะ ฉันไม่เอาแล้วฉันไม่ไม่ชักชวนไม่โน้มน้าวคุณอีกแล้ว ฉันเลิกแล้วฉันยอมแพ้แล้วคำว่าเลิกแล้วยอมแพ้แล้วหยุดแล้วใช้คำว่า give up ได้นะคะนักเรียนดูคำว่า I couldn't agree more คำว่า I couldn't agree more จะเป็นลักษณะ ฉันไม่เห็นด้วยมากไปกว่านี้แล้วแสดงว่า ฉันเห็นด้วยจริง ๆ นะ เห็นด้วยจริง ๆ นะ เน้นว่าเห็นด้วยจริง ๆ Take it easy สำนวน take it easy แปลว่า อย่าเครียดเลยทำปล่อยตัวสบายๆ ปล่อยเหตุการณ์นี้ปล่อยใจสบายๆ take it easy อย่าเครียดนะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำข้อสอบเรียนเตรียมตัวทำข้อสอบนักเรียน take it easy พยายามอย่าเครียดทำสบายๆ ผ่อนคลายค่ะ relax ผ่อนคลายโอเคไหมคะ เมื่อพูดอย่างนี้ปั๊บ เจนก็บอกว่า ดูตรงนี้ค่ะ สมมุติหนูไม่รู้คำว่า inspiration เจบอกว่าดูเห็นเห็นมองเห็นว่าคุณเนี่ยทำไมคะ มี aspiration เอ้ย inspiration คุณไม่รู้รู้แต่ว่าโหพยายามที่จะไม่คะลุ้นเหลือเกินทำสิทำอย่างนั้นเสนอแนะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นฉันเห็นว่าคุณพยายามมีความพยายามคุณแปลอย่างนี้ได้ไหมซึ่งจำว่า inspire แปลว่าแรงดลใจบันดาลใจดลใจบันดาลใจ inspiration มีความบันดาลใจมีความมีแรงดลใจมีแรงกระตุ้นเหลือเกิน I'm going to start walking more ฉันก็เลยจะทำไมคะ เดินให้มากขึ้นกว่านี้ แล้วก็ take the stairs สำนวน take the stair คืออะไรคะ ขึ้นบันได instead of the elevator ทำไมคะ instead of แทน นี่ระวังนะคะคำว่า instead of เนี่ยออกข้อสอบ entrance มาด้วย instead of แปลว่าแทนที่ แทนใช้อะไรคะ แทนใช้ elevator lift นั่นเองโอเคไหมคะ เมื่อเจนพูดอย่างนี้ปั๊บแคเรนได้ยินปั๊บแคเรนก็บอกว่า อืม มันเป็น a good start มันเป็นอะไรคะ การเริ่มต้นที่ดีนี่ดูคำว่า have a nice trip have a nice trip แปลว่าขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ขอให้เดินทางสนุกนะ ซึ่งไม่ใช่ ข้อ สาม you never listen to me คุณไม่เคยฟังฉัน ซึ่งตอนนี้ขณะนี้เขาเริ่มฟังแล้ว เขาเริ่มจะเปลี่ยนแปลงนิสัยเขาแล้วจริงไหมคะ และนักเรียนดูสำนวนคำว่า take a chance take any chance สำนวนนี้ค่ะ คำว่า take a chance หรือ take chances ตัวนี้แปลว่า to do something even though it involves a risk แปลว่าทำบางสิ่งบางอย่างถึงแม้ว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับการเสี่ยง take a chance คือเสี่ยงอันตรายเสี่ยงนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเสี่ยง โอเคนะคะ ได้นะนักเรียนดูสิคะ ตรงนี้บอกว่าอย่าเสี่ยงเลย เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะบอกมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ แล้วก็เรียนดูสิคะ nice seeing you ดูนะคะ เขาเจอกันแล้วจริงไหมคะ เมื่อเขาเจอกันแล้วเขาใช้คำว่า nice seeing you ได้นะคะ นี่คือ nice seeing you สำนวนที่นักเรียนเจอ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปเจอใคร แล้วนักเรียนจะจะจากเขาแล้ว นักเรียนไม่พูด nice to see you ส่วนมากนักเรียนจะต้องพูดคำว่าอะไรคะ nice seeing you มาแล้ว แล้วนักเรียนดูคำว่า thanks ตามด้วย preposition อะไรคะ for thanks for your good advice thanks for the good advice นั่นเองเอาละค่ะ เราขอจบตรงนี้ นี่คือบทสนทนา ต่อไปเราจะขึ้นส่วนที่เป็น cloze test ล่ะ ซึ่งหลายๆ คนบอกว่าข้อสอบ cloze test เป็นข้อสอบที่ยาก เรามาดูเลยค่ะ ข้อสอบ cloze test ที่หนูบอกว่ามันยากเนี่ยมันยากอย่างไร เอาละค่ะ เดี๋ยวนะคะ ครูขอนักเรียนดูพร้อมนะ ข้อสอบ cloze test เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นช่องว่างจริงๆ มันคือ reading comprehension แล้วอาจารย์ที่ออกข้อสอบผู้ออกข้อสอบท่านที่ออกข้อสอบ อาจารย์จะเว้นช่องว่าง เว้นช่องว่าง เว้นช่องว่าง มันขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์ท่านต้องการวัด ความสามารถหนูทางไหน grammar ศัพท์สำนวนเห็นไหมคะเป็น grammar หรือเป็นศัพท์เป็นสำนวนนั้นสิ่งที่ครูอยากเสนอแนะนักเรียนนี่คะเราคงไม่มีเวลาจริงๆแล้วสิ่งที่ครูอยากได้ก็คือเราจะจับเวลานั้นถ้าเป็นที่ครูสอนเนี่ยครูจะจับเวลานักเรียน ให้นักเรียนทำข้อ ยี่สิบหก ถึงข้อ สามสิบห้า ดูซิว่านักเรียนใช้เวลากี่นาที กี่วินาที แต่ขณะนี้เราเราเรียนจากโทรทัศน์ เรามีเวลาเพียงรายการละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาจับที่จะทันแล้ว เพราะฉะนั้นครูจึงต้องเสนอแนะวิธีนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมองฉะนั้นเป็นไปได้สิ่งที่ครูอยากนักเรียนทำก็คือ ลองดูลองจับเวลามาก่อนที่เราจะเรียนซิเพราะครูบอกแล้วว่าครูเอามาจากข้อสอบมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โอเคนะคะเอาลองดูเลยค่ะ วิธีการทำของครูครูทำอย่างนี้ ครูมองที่ choice ว่าในข้อ สี่สิบหก choice นั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเป็นแปลหรือมันเป็น grammar โดยที่ครูมองโจทย์ข้อ ยี่สิบหก ประกอบ ดูให้ดีนะคะ ครูมอง ระหว่างครูหยิบชีทที่จะมาอธิบายหนูด้วย หนูลองดูว่าขณะนี้หนูอยากรู้ไหมว่ามันเป็นแปลหรือมันเป็น grammar เอานะ ครูบอกว่าครูมองเครื่องหมายคอมมาก่อน มองข้างหน้าคอมมานะลูก ถามว่าข้างหน้าคอมมาหนูเห็นประธานกริยากรรมไหมคะ ประธานอยู่นี่หนูรู้แน่นอนเลย กริยาอยู่นี่ ครูถามว่าแล้วกรรมหนูหาเจอไหม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขณะนี้หนูรู้ว่ามันเป็นประโยคที่มีประธานกริยา และกรรมสมบูรณ์จริงไหมคะ ส่วนมากถ้าข้างหน้าคอมมาเป็นประโยคที่สมบูรณ์ ข้างหลังเนี่ยมันมักจะเป็นส่วนขยาย เมื่อมันเป็นส่วนขยายมันต้องเกี่ยวข้องกับกฎ grammar ส่วนขยาย ครูลองปิด choice ก่อนนะคะ เห็นตัวนี้ place place เป็นนามสถานที่ สถานที่ไหนล่ะ สถานที่ที่คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แสดงว่าสถานที่ไหนล่ะ สถานที่ที่คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไอ้ตัวนี้ขยายสถานที่จริงไหมคะ หนูจำได้ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอนาม แล้วเราเจอส่วนขยาย ส่วนขยายที่ขยายนามเนี่ย เราเรียกมันว่า adjective clause หรือที่ง่ายๆ เราพูดถึง relative pronoun เอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะยังจำได้ไหมคะ เราบอกกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นามตัวนี้เป็นคน relative pronoun เราใช้ได้มี สาม ตัว who whom whose ครูสรุปสั้นๆ นิดๆนะคะ ถ้าตรงนี้เป็น verb แสดงว่าประธานหาย ตัวที่เป็นประธานคือ who ถ้าตรงนี้เป็นประธานกริยา แสดงว่ากรรมหาย ตรงนี้เป็น whom ถ้าตรงนี้เป็นนาม แล้วพอนักเรียนแปล แปลว่าเป็นของ เป็นของ relative pronoun ที่ใช้เป็น whose ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าส่วนนี้เราเรียกมันว่า adjective clause เพราะขยายนาม เราจะใช้ส่วนนี้ได้ต่อเมื่อนามตัวนี้เป็นคนทันนะอ้าวคราวนี้ถ้านามตัวนี้ไม่ใช่คน relative pronoun ที่เราใช้คืออะไรคะ which ครูยังไม่พูดถึงตัวสำรอง ตัวสำรองเป็น that that เรายังไม่พูดนะคะโอเคนะ แต่ขณะนี้นามที่ขยายคืออะไรคะ place สถานที่ ดูนะคะ place สถานที่ เอาละค่ะนักเรียนดูให้ดีนะ ถามว่าสถานที่ใช่คนไหมคะ ไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่คนเราใช้ who whom whose ได้ไหมคะ ไม่ได้ เมื่อไม่ได้ เราเหลือ relative pronoun ที่เราใช้ได้คืออะไรคะ which เราลองพิสูจน์นะคะว่าใช้ which ได้ไหมสถานที่ไหนล่ะ คุณได้สิ่งซึ่งคุณต้องการจากที่นั้น จากที่นั้นจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขณะนี้ถ้าครูหยุดหยุดแค่นี้นะคะครูหยุดแค่วันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น which you get what you want from ใช่ไม่ใช่ แต่เราเรียนกันมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ส่วนขยาย